สวัสดีจ้าทุกๆคนมื้อนี้เป็นวันตลาดนัดคลองถมบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะอุ่นดงหนองไซวาน มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งตลาดมาเลาะเบิ่ง หาแนวอยู่แนวกินเบิ่งมันมีอย่างแด่ มีหลายอย่างพี่น้องไข่พะโล้ลาบเป็ด มีขนม ผลไม้ก็มี องุ่น เงาะลองกอง โอ้แอปเปิ้ลหลายอันหลายแนว นี่ก็มัน ส้มตีนพี่น้องเอ๋ยส้มตีนโง่ พระเจ้าเอ็ดเองได้อันนี้ได้ โอ้ยผู้คุณยายก็เลือกซื้อขนาด คุณยายจัน นี่ก็ขาย ขายไก่อบ ไก่อบก็มีพี่น้องจ้า มาเด้อมาเด้อโอ้ยหลายขนาด เป็นตลาดนัดแต่ว่าตลาดนัดไม่ใหญ่หรอกพี่น้องเอ๋ย ตลาดนัดประจำหมู่บ้าน ทุกๆวันจันทร์ที่มาโล่มตู่เดียวอยู่มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ